สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดเดินป่าค่ะ มีดเดินป่ากับมีดโต้น้อย มีดโต้น้อยนี่ก็เดินป่าได้คือกันล่ะเนาะค่ะเนาะนี่ก็พกเข้าป่า ไปไร่ไปสวนได้คือกันล่ะมีดโต้น้อยนี่ มีดเดินป่าสวยๆขัดขาวเต็มใบ สามอันกำลังเป็นที่ นิยมมากๆค่ะ กำลังเป็น ที่นิยมของลูกค้าลูกค้ากำลังฮิตค่ะ กำลังฮิตมากๆเลยช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนนี่ ลูกค้า นิยมสั่ง มีดโต้น้อย มีดแหลม เดินป่านี่ค่ะ มาเบิ่งอันแรกนะคะ มาเบิ่งมีดเดินป่า มีดเดินป่าสองคูณสิบนิ้ว อันนี้ค่ะ สองคูณสิบนิ้ว ราคาหกร้อยบาทด้ามไม้ประดู่ นี่ค่ะ สองคูณสิบนิ้วราคา หกร้อยบาทด้ามไม้ประดู่ขัดขาวเต็มใบ นี่บ่มีห้อยหลุมห้อยขอนเด้อค่ะ มึงว่า บ่มีห้อยหลุมห้อยขอน ยายนงสิตะไบออกหมดเลยเกลี่ยเสร็จแล้วก็ตะไบ ตะไบห้อยหลุมห้อยขอนออกหมดค่ะขัดขาวเต็มใบนี่เพื่อความสวยงามเนาะ นี่ค่ะ ยายนงเฮ็ดให้ สั่งแบบใดยายนงจัดให้ค่ะ เพื่อความสวยงาม มาเบิ่งอันที่สองอันที่สองมีด แหลมทรงปลาหลด มีดแหลมทรงปลาหลด หนึ่งจุดแปดคูณสิบนิ้ว อันนี้ค่ะ หนึ่งจุดแปดคูณสิบนิ้วราคาหกร้อยบาทนี่มีดแหลมทรงปลาหลดขัดขาวเต็มใบ ฝนก็ตกเนาะพี่น้อง ยายนงก็เว้า แข่งกับฝนนี่ฝนตกแห้งแห้ง นี่ค่ะ ขัดขาวเต็มใบ ยายนงเริ่มเอาสันให้เบิ่งเบิ่งสันนะคะ เพิ่นว่าบ่มักเอนั่นไหมคะเพิ่นว่าบ่มักหนัก มักเบาๆนี่ค่ะ มักเบาๆพกสบายสบายนี่ค่ะ เบิ่งสันเด้อค่ะนี่ สันนี่เพิ่นว่าบ่ให้หนา มันเบิ่งเอาเบิ่งอันนี้เนาะนี่ เบิ่ง มีดเดินป่า เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมา ยายนงจะลืมเอาให้เบิ่งว่าหัน นี่ค่ะ ผู้ลางคนก็ว่าเอาสันให้เบิ่งแหน่ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้านี่ มาเบิ่งอันต่อมาค่ะมีดโต้น้อยจ้ะกำลังนิยมมากๆเลยค่ะนี่มีดโต้น้อยนิยมมากๆช่วงนี้ สองคูณเก้านิ้ว สองสองคูณเก้านิ้วราคาสามร้อยบาท ขัดขาวเต็มใบทั้งสามค่ะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ มีดเดินป่า โทรมาหาตาแว่นยายนงในที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง ได้ยินเสียงยายนงบ่น้อค่ะมีแต่เสียงฝนนี่ฝนตก มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งสำนีกันเด้อค่ะสวัสดีจ้า